สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับครูอ้อยในวิชาวิทยาศาสตร์อีกหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ต่อจากคลิปที่แล้ว คือปรากฏการณ์ที่เกิดจากเงานั่นเองค่ะ ข้อปฏิบัตินะคะในการเรียนนอกห้องเรียนคือ ตั้งใจเรียนดูคลิปวิดีโอให้จบ เมื่อจบแล้วนักเรียนจะต้องกลับไปทำแบบฝึกหัดทบทวน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ปรากฏการณ์ที่เกิดจากเงา ครั้งที่แล้วคุณครูได้ทิ้งท้ายเอาไว้ นักเรียนได้ไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมมาหรือเปล่าคะ ถ้าไปสืบค้นมาแล้วดูนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนไปสืบค้นมาจะตรงกับที่คุณครูกำลังจะสอนอยู่หรือเปล่านะคะ นะคะ ความสัมพันธ์ของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆบนโลกของเราขึ้น ที่เราเรียกว่าการเกิดอุปราคา อุปราคาที่เกิดขึ้นบนโลกของเรานั้นมีสุริยุปราคาและจันทรุปราคาค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มเรียนสุริยุปราคา คุณครูมีคลิปวิดีโอดีๆจาก by ครูอู๊ด CS ให้นักเรียนได้ชมก่อนนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจชมนะคะ รับชมได้เลยค่ะ
สุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากดวงจันทร์ โลก และดวงอาทิตย์ โคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรง โดยมีดวงจันทร์อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกทำให้ดวงจันทร์ไปบังแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังโลก และเงาของดวงจันทร์ก็ตกมากระทบที่พื้นโลกทำให้บริเวณที่อยู่ภายใต้บริเวณเงาของดวงจันทร์นั้น มีบรรยากาศที่มืดเหมือนตอนใกล้ค่ำ สุริยุปราคามี4แบบดังนี้ สุริยุปราคาแบบเต็มดวง คือดวงจันทร์เคลื่อนที่มาในแนวเส้นตรง และอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์และโลก อีกทั้งดวงจันทร์ก็มีระยะใกล้โลกทำให้เงาที่เกิดขึ้นมีขนาดใหญ่ขึ้น จึงเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง สุริยุปราคาแบบวงแหวน คือดวงจันทร์เคลื่อนที่มาในแนวเส้นตรง และอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์และโลก แต่ดวงจันทร์อยู่ไกลจากโลกมาก ดังนั้นเงาของดวงจันทร์จึงเล็กกว่าดวงอาทิตย์ สุริยุปราคาบางส่วน คือ ดวงจันทร์เคลื่อนที่ออกจากแนวเส้นตรงระหว่างโลกและดวงอาทิตย์เล็กน้อย ทำให้มีเพียงบางส่วนของดวงอาทิตย์เท่านั้นที่ถูกบัง เงาของดวงจันทร์ตกกระทบมาที่โลกเพียงบางส่วน จึงทำให้เกิดสุริยุปราคาบางส่วน สุริยุปราคาผสม คือความโค้งของโลกทำให้เกิดสุริยุปราคาคราวเดียวกัน กลายเป็นแบบผสมได้ คือบางบริเวณของโลกเห็นสุริยุปราคาเต็มดวง บางส่วนเห็นสุริยุปราคาวงแหวน บริเวณที่เห็นสุริยุปราคาเต็มดวง เป็นส่วนที่อยู่ใกล้ดวงจันทร์มากกว่า อีกทั้งยังขึ้นอยู่กับที่ที่เรามองเห็นในบริเวณที่เราอาศัยอยู่ด้วย
ไงบ้างคะ หลังจากที่ชมคลิปวิดีโอดีๆจากครูอู๊ดแล้วนะคะ มาค่ะนักเรียนเรามาช่วยกันสรุปการเกิดสุริยุปราคาอีกหนึ่งครั้งค่ะ สุริยุปราคาเกิดในเวลากลางวัน นะคะ เกิดในเวลากลางวันเราจะเห็นว่านะคะกลางวันอยู่จะมืดลงไปชั่วขณะหนึ่งนะคะ และดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์จะอยู่กึ่งกลางนะคะ ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกนะคะ อยู่กึ่งกลางนะคะ เงาของดวงจันทร์ทอดลงมาบังโลกเรานะคะ เงาของดวงจันทร์ก็จะทอดมาบังนะคะ ส่วนหนึ่งของโลกเรานะคะ ในชั่วขณะ และที่สำคัญคือจะเกิดขึ้นในวันเดือนดับ จำได้ไหมคะ วันเดือนดับก็คือวันแรม 15 ค่ำ ก็คือคืนนั้นจะไม่มีพระจันทร์เกิดขึ้นเลยนะคะ แล้วเกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลกโคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกันนั่นเองค่ะ สรุปนะคะ สุริยุปราคานะคะ สุริยุปราคาก็คือเกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลกโคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกันค่ะ นะคะ จึงทำให้คนบนโลกอะค่ะ สามารถสังเกตเห็นลักษณะของการเกิดสุริยุปราคาเกิดขึ้นได้ 3 ลักษณะนะคะ ก็คือนะคะ สุริยุปราคาแบบเต็มดวง ซึ่งจะอยู่บริเวณที่เป็นเงามืดก็คือนะคะ อยู่บริเวณนี้ค่ะ นะคะ คือตรงนี้ค่ะ คือบริเวณเงามืดนะคะ จุดดำๆตรงนี้ค่ะนะคะ คนบนโลกอยู่ตรงนี้จะมองเห็นเป็นสุริยุปราคาแบบเต็มดวงนะคะ และสุริยุปราคาบางส่วน และสุริยุปราคาเป็นวงแหวนหรือเป็นรูปเสี้ยวนะคะ จะเกิดขึ้นบริเวณที่เป็นเงามัวค่ะ คือด้านข้างตรงนี้ นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เราห้ามดูสุริยุปราคาด้วยตาเปล่านะคะเด็กๆ เพราะว่าจะทำให้ตาเราบอดได้ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่จะนำมาดูสุริยุปราคาจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่ได้รับมาตรฐานเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าไปมองด้วยสายตาเปล่าๆนะคะ จะทำให้ตาเราบอดได้นะคะ ต่อไปค่ะ นะคะจันทรุปราคานะคะจันทรุปราคาจะเกิดขึ้นแบบไหนเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอดีๆจาก by ครูอู๊ด CS ก่อนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ
การเกิดจันทรุปราคาหรือเรียกอีกชื่อว่าจันทรคราสจะเกิดขึ้นในคืนวันเพ็ญโดยปรากฏการณ์นี้เกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกแล้วโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับโลกและดวงอาทิตย์ โดยจะมีโลกจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทำให้โลกบังแสงอาทิตย์ที่จะส่องไปถึงดวงจันทร์และเงาของโลกก็ไปตกกระทบที่ดวงจันทร์ทำให้คนที่อยู่ในซีกโลกด้านที่เป็นกลางคืนนั้นมองเห็นจันทรุปราคาในลักษณะรูปแบบต่างๆลักษณะต่างๆของจันทรุปราคาแบ่งออกเป็นประเภท3ประเภทดังนี้จันทรุปราคาเงามัวเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ผ่านเงามัวของโลก จันทรุปราคาลักษณะนี้จะสังเกตเห็นได้ไม่ชัดเจนมากนักเนื่องจากความสว่างของดวงจันทร์จะลดลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จันทรุปราคาบางส่วนเกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรเข้าไปในเงามืดของโลกเพียงบางส่วนจึงทำให้เห็นดวงจันทร์บางส่วนมืดลงและบางส่วนมีสีอิฐขณะเดียวกันจะเห็นเงาของโลกเป็นขอบโค้งอยู่บนดวงจันทร์ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าโลกกลม จันทรุปราคาแบบเต็มดวงเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์โคจรเข้าสู่เงามืดของโลกทั้งดวง ปัจจัยในการเกิดจันทรุปราคาการเกิดจันทรุปราคาดวงจันทร์จะต้องอยู่บริเวณจุดตัดของระนาบวงโคจรทั้งสองและต้องอยู่ใกล้จุดตัดนั้นมากจึงจะเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงหรือจันทรุปราคาบางส่วนได้ ผลกระทบจากการเกิดจันทรุปราคานั้นไม่ค่อยจะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเพราะเป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน เป็นยังไงบ้างครับน้องๆวันนี้
ค่ะนะคะหลังจากนะคะก่อนที่เราจะไปสรุปกันขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆนะคะ จากนะคะครูอู๊ดนะคะ CS ด้วยนะคะมาค่ะหลังจากที่นักเรียนชมคลิปวิดีโอดีๆเสร็จแล้วเรามาช่วยกันสรุปนะคะการเกิดจันทรุปราคากันอีกหนึ่งครั้งค่ะ จันทรุปราคานะคะเกิดในเวลากลางคืนนะคะเกิดในเวลากลางคืนนะคะส่วนใหญ่จันทรุปราคาที่เกิดขึ้นส่วนมากจะเป็นจันทรุปราคาแบบ เต็มดวงนะคะ แล้วดูต่อค่ะจันทรุปราคาคือเกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ค่ะโลกแล้วก็ดวงจันทร์โคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกันโดยที่โลกของเราจะอยู่กึ่งกลางระหว่างดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นั่นเอง ดวงจันทร์อยู่ในเงามืดของโลกค่ะ แล้วที่เกิดขึ้นคือจะเกิดตรงกับวันเพ็ญก็คือนะคะวันเพ็ญคือวันขึ้น 15 ค่ำนั่นเองค่ะ คือวันที่พระจันทร์เต็มดวง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อชมคลิปเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในแบบฝึกหัดที่เป็นในเรื่องของการเกิดอุปราคา คือสุริยุปราคา และจันทรุปราคาในหนังสือแบบเรียน O-NET 63 วิชาวิทยาศาสตร์เล่มสีเขียวนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำนะคะ เพื่อทบทวนความรู้ค่ะ วันนี้คุณครูอ้อยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันเปิดเทอมค่ะ